สวัสดีครับทักทายยามเช้าครับ ครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอโนนสูงโคราชเองครับ ก็ตอนนี้อยู่กับตลาดนะครับ ตลาดนี่ตลาดอำเภอโนนสูงครับ เช้าครับ ครับ ก็วันนี้มา มาคุย เรื่องรู้หัวครับ เอ่อ สเพละอะไรกันได้นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เจอหน้า <laughs> คุยเป็นเรื่องเป็นราวสักทีครับ เดี๋ยวครับตอนนี้กินกาแฟโบราณนะครับ อาซีไพนะครับก็มีชาไอ้แก้วนะครับ ก็ กาแฟแบบผมชอบแบบกึ่งกึ่งซุกนะครับ ช่วงนี้ก็เรื่องอ่าฟ้าฝนเราก็จะ ใกล้หมดแล้วนะครับ ฝนเราก็จะหมดแล้ววันนี้วันที่ วันเสาร์ที่สิบเอ็ด ตุลาคมหกแปดครับ อ่าฝนก็จะหมดแล้วแต่มันก็มีกลิ่นชาย ชายชายไออยู่ฝนนิดนึงตอนนี้ก็บริเวณภาคใต้ก็ มีฝนหน่อย เหนือก็จะหมดแล้วกลางๆเดือนนี้ก็จะเริ่มมี ลมหนาวมาแล้ว นะครับจากทางจีน เขาบอกปลายเดือนนะ จนถึงเดือนปลายเดือนกุมภาสี่เดือนนะ อู้ยาวขนาดนี้ปกติแต่เขาบอกว่าปีนี้ไม่ค่อยหนาวมาก ไม่ค่อยหนาวหลาย ประมาณนั้นนะ ผมสังเกตจากผมตัวผมว่าถ้าฝน หนักฝนมากจริงๆเนี่ยมันจะหนาว ปีนี้มันเองไม่ค่อยมีฝน <laughs> ทีนี้อ่าประเด็นหนึ่งผ่านไปฟ้าฝนก็จะหมดข้าวน้ำ ข้าวน้ำเองบ้านเองก็โอ้โหปีนี้ เอาพูดตรงๆนะอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองเนี่ย ผมไม่พูดถึงอำเภออื่นนะ โดยส่วนใหญ่อะ เขาทำงามนะครับ เขาทำงาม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  คือฝน คือ ฝนมาพอดี นั่งครับผมก็ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงแข็งแรงดีครับทุกวันไหมครับ
นานๆทีมาขายของไง
ครับกันใน เอฟ ซี มาขี่จักรยานออกกำลังกายให้ดูหน่อยครับจักไข่ อืมขายของ อ่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมคุยทั่วๆไปก็ก็กล้องนิดนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ เขาหน้ามาเองนี่ก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้เขางามครับงามแทบทุกเจ้าเลยผมไปเดินดู น้ำตอนแรกอะเรื่องน้ำตอนแรกว่าน้ำถ้าว่าจะมาท่วมคนกังวล แต่ไม่มีเลยครับ ฝนก็จะมาอยู่ช่วงหนึ่งก็แก๊กก็แก๊กแต่นี่ก็กังวลกันน้ำจากโนนไทยพระทองคำขามสะแกแสงในเมือง ก็มาสักหน่อยหนึ่งแต่นี่ก็ เขาทยอยรู้จักจังหวะปล่อยน้ำปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ท่วมครับ รับประกันได้ตอนนี้ก็น้ำไปเออตามเขาน้ำก็จังหวะพอดี ใส่ปุ๋ยงามไปเดินดูเขาน้ำก็ยังงามครับ ก็จะมีบางท้องที่เช่นดอนเท่าหรือหนองห่าง ไม่หนองห่างดิ บ้าน เอ่ออะไรนะที่หนองห่างไอ้ <laughs> ดอนเท่ามันมีบ้างบางส่วนที่ที่เสียหายนะครับก็ก็ส่วนน้อย สัก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่นี่ก็ ฝนก็จะหมดหนาวก็จะเริ่มมาแล้วครับตอนนี้จากทางจีนผมดูข่าวก็แต่ว่าปีนี้หนาวมากไหมไม่หนาวมากนะครับ เสือกันหนาวเตรียมน้อยๆนะครับแต่ว่าเขาบอกยาวจนถึงเดือนกุมภา ก็ ที่เขาว่านะครับแต่ก็อย่าเชื่อมั่นนักเพราะว่าฟ้าฝนโอกาสเปลี่ยนแปลงมีมีมีสูงนะครับ แต่นี่งานบุญครับเนี่ยวันนี้วันนี้สิบเอ็ดตุลาหกแปดเริ่มมีเอ่อเขาเรียกอะไรเนี่ย มีเทศมหาชาติมีงานกฐินครับ วันนี้ก็มาวัดใหม่ รุ่งอรุณแล้วครับเห็นถามป้า อยู่ตำบลใหม่อยู่แถวถนนทัวร์นะครับ แล้วก็วันที่สิบสองวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตุลาหกแปด เกือบยี่สิบวัดครับเนี่ยบ้านเองที่ผมนับดูว่าเช่นวัดบัววัด ถนนทัวร์วัดมะละนะ โอ้มากมายเห็นส่งมา ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ส่งมาให้แล้วก็พี่น้องเองจะได้ไปทำบุญทำทานถูก นะครับแล้วก็จะมีโรงทาน นะครับหลากหลาย พี่น้องบ้านเองใจดีเนาะไม่ถึงพอมีเรื่องแต่ก่อนไม่มีคำว่าโรงทานนะครับมีแต่เข้าวัดมาทำ กระแจกพี่น้องที่มาทำบุญแต่ช่วงหลังๆนี่เขา เขาเอ่อจะไงรณรงค์ไม่ใช่รณรงค์เขา เขาผูกบอกว่าใครถ้าจะทำบุญเพิ่มเติมเนาะก็มาทำ ก็มาเอาข้าวเอาข้าวน้ำ มาจัดเลี้ยงพี่น้องที่มาทำบุญเพิ่มเติมจากวัด นั่นก็ถือว่า เพิ่มเติม จากอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนั้น ที่นี่วันที่ที่นี่ก็มีลิเกด้วยที่เห็นลงวันที่พรุ่งนี้วันที่สิบสองไม่มีลิเกก็ ก็อะไรล่ะ ลิเก มีลิเก วอลโต้นะครับวันที่สิบสองก็วัดนนลาวมั้ง สิบสองสิบสามไม่จำได้แล้วก็อีกวันหนึ่งมี ก็ไหนล่ะ อะไรปากแบนนะ <laughs> อะไรปากแบน <laughs> จำชื่อไม่ได้ ลูกเป็ดปากแบน ก็วัดเอ่อ ไปดูนะครับ <laughs> ผมลืม อยู่ในที่กระทรวงมาให้ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ อาทิตย์หน้าก็ว่างานมีแทบทุกวัน การค้าขายในโนนสูงเองจะมีร้านเกิดใหม่โอ้บริเวณที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็เลย ก็เลยนะใต้ต้นโพเนาะศาลเจ้านะ ร้านเกิดมายังมาก นะครับ ครับ พี ดี เฟสอาหารแช่แข็งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมหลายหลายเจ้าสามสี่ห้าเจ้าพอจะผมเห็น ตู้แช่แข็งเฉพาะในตลาดโนนสูงเนี่ย นะครับ เช่น พี ดี Fresh ข้างหน้าผม ตรงติดมิมอนะครับ แล้วก็เนี่ยข้างหลังเครือข่ายอะไร นะทางนู้นข้างหลังทาง ที เจ หลังไอ้วิสโก้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เซเว่นเกิดใหม่อยู่ข้างหน้าผม กับหลังตรงข้ามมิมอสนะครับ ไม่ค้าไม่ขายก็ ขายกันณตรงนี้ก็ถือว่าคุณหนาฟ้าข้างนะครับหลากหลายอาหารบ้านเราเนี่ยหลากหลายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง วันที่สี่ที่ห้าเนี่ยครับ วันที่ห้าเนาะลอยกระทง ก็จะมี ลอยกระทงทุกแทบจะทุกตำบล ทุกตำบลสิเนาะ ตำบล ลอยกระทงทุกตำบลเพราะฉะนั้นก็ เอ่อหนึ่งปีหนึ่งหนนะหนึ่งปีหนึ่งครั้ง ก็ ก็ มี จะพูดยังไง ปีหนึ่งมีหนหนึ่งก็ ก็พาลูกพาหลานไปลอยกระทงบรรยากาศที่ อยู่กับครอบครัว กับคนรัก นะหลากหลายในช่วงเดือนพฤศจิกายน นั้นก็ลองไปดูครับ พาลูกหลานไปเที่ยวลอยกระทง ลอยกระทงบ้านเองนี่เทศบาลโนนสูงก็จัดสองวันนะครับวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยเอสะน้องกดเนี่ย ก็จะมีการแสดงก็เห็นทางเทศกิจโนนสูงเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย ตรงกริ่ง ก็จะจับฉลากนะครับมีคนขายของนะครับ ตรงรอบบึงเนี่ย มีการแสดงด้วยรอบบึง ปีนี้อาจจะแบบปรับเปลี่ยนชมชมนาใหม่นิดนึง ก็ ก็ก็ถือว่าเปลี่ยนนายกใหม่เนาะของเทศบาลตำบลโนนสูงเราอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ทุกเทศบาลทุกเทศอบตบ้านเราก็จะจัดลอยกระทง อย่างอบตจันอัดนี่ก็จัดเอ่อบันดอนเนาะที่ผมไปโอ้โห นะครับท่าน นี่ก็มี กาแฟ <laughs> ชื่ออะไรเนาะครับ
กล้องครับ
ชื่อกล้องขายอะไรอยู่ตรงไหนเนาะ
วันนี้ไม่ขายครับ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ขาย
เพราะโรงเรียนปิด
<laughs>
ไม่ใช่กล้องกล้องชายกลางครับ
ห้องใจกลางครับอันนี้ก็มา เอฟ ซี มานั่งขี่จักรยานดีครับนี่ครับ โดยเฉพาะอายุมากขึ้นเนี่ย ต้องใช้บริหารข้อเนี่ยครับผมเห็นฝรั่งคนหนึ่งที่เคยสอนอยู่ที่นี่ชื่อนะครับแกอายุแปดสิบครับมาจากอเมริกาหรือออสเตรเลียแล้ว แกแปดสิบแกขี่จักรยานไป ทุกวัน เลยโทษแต่ผมยกให้ดูนี่ข้อเข่าเราเนี่ยมันจำเป็นต้องต้องต้องออกกำลังกายไม่งั้น จะติดนะครับเพราะนั่นเห็นคนที่นอนติดเตียงอะไรใช่ไหมครับ คนที่นอนติดเตียงเนี่ยหลักการหนึ่งเขาจะให้ออกกำลังกายหัวเข่าบางทีลูกหลานก็จะเอาแบบ หัวเข่าเนี่ย ผูกแล้วก็โยงแบบมันก็ใช้ไม้นี่ถือว่า เป็นการดูแลที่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 ถูกต้องเลยครับให้ท่านอยู่นิ่งไม่ได้ต้องขยับแข้งขยับขาเนี่ยข้อต่อเนี่ยมันจะได้ทำงานไม่งั้นมันจะติด ติดแล้วมันเอาพูดตรงๆผมเคยติดอยู่แบบตรงแถวคออะไรเงี้ย มันเส้นเอ็นพลิกเนี่ย มันก็จะยากเพราะนั่นก็ออกกำลังกายเนี่ยก็ถือว่า ดีมากเลยครับ อันนี้ ครับลอยกระทงก็มีทุกตำบลเช่นตำบล ใหม่ก็ ตำบลใหม่ปีนี้ไม่รู้จัดตรงไหนคือแต่ละหมู่บ้านจัด ตำบลใหม่ก็เจ้าก็แจ๊กจัดไล่ขึ้นลังด้วย แต่ปีนี้เปลี่ยนนายกใหม่อาจจะ อาจจะมีที่ทางจัดใหม่ ที่จัดใหญ่ๆที่ผมไปดูก็คือตำบลด่านคาประกวด คนแก่คนเฒ่า สูงประกวดนพมาศ คนสงครามก็ อาจารย์วิเชียรเนาะ ที่เป็นนายกแกเกษียณโอ้แกก็จัดเดี๋ยวปีนี้ไป วัดเอ่ออยากคาสารไปกับวัดนู่นวัดนี่ที่ผมตามแกไปดูเออคาถาคาถาคาถา เอ่อประมาณนี้ครับในนี้ก็วันนี้วันที่สิบเอ็ด ตุลาหกแปดนะครับก็จะมี กฐินบางวัดนะครับวันนี้น้อยประมาณสามสี่วัดแต่วันพรุ่งนี้โอ้โหที่ยี่สิบวัดไปด้วยครับไปทำบุญทานครับ ครับ ประมาณนี้ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดี